ครับ สวัสดีครับ วันนี้พูดให้ฟังแล้วกันนะครับ เรื่องเมื่อวานนะครับ พอดีมีท่านหนึ่งแซวมานะครับ ทำงานบ้านๆไม่เป็นไปตามหลักวิศวกรรมนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ ผมทำงานอยู่แถวอุดรธานีนะครับ ก็งานบางอย่างนะผมคือก็ไม่เป็นไปตามหลักวิศวกรรมทั้งหมดนะครับผมนะครับ คืออย่างนี้นะครับผมผมก็บอกตรงนะผมก็สายโยธาเหมือนกัน แต่ว่าท่านที่แซวมาเมื่อวานเนี่ยน่าจะเป็นวิศวกรนะครับผมนะครับ คืออย่างนี้ผมทำงานอยู่แถวอำเภอกุมภวาปีกู่แก้ว แถวอุดรธานีนะผมก็คือที่อยู่เขตเป็นงานบ้านๆเลยนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยผมก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพนะครับผมก็เป็นโฟร์แมนบริษัทนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ว่าผมเก่งนะครับ คือทางวิศวกรที่แซวมาเมื่อวานเนี่ยก็ถูกต้องนะครับผมแต่พอเราออกมาทำงานที่นี่นะผม อยู่ตามต่างจังหวัด พอสัมผัสจริง ๆ แล้วนะครับ ตามหลักวิศวกรรมนะครับ ให้ตรงไปหมดทุกอย่างไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้ทำนะครับผมนะครับ คือบางอย่างนะอย่างเช่นการต่อหัวเสาอะไรประเภทนี้ คือเราต้องพลิกแพลงเอานะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้มันแข็งแรงนะครับ คือไม่ใช่ลมพัดมาแล้วปลิว คือยกตัวอย่างง่าย ๆ นะครับผมเนี่ยครับเหล็กที่ทำโครงหลังคาเนี่ยนะครับผม คือถ้าเราเป็นวิศวกรนะผม เหล็กกล่องเหล็กชุบกาวไนท์มิลสองมิลห้าเนี่ยไม่สามารถเอาขึ้นทำได้นะครับผมนะครับ คือไม่กล้าเอาขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างตามหลักการคำนวณมันอาจจะไม่ผ่าน แต่แถวบ้านผมมีแต่ขนาดนี้เลยนะครับ เหล็กกล่องกาวไนท์หนา หนึ่งจุดห้า มิลบางหลัง หนึ่งจุดสอง มิลด้วยซ้ำสี่คูณสองนิ้วนะครับผมก็มีขายตามทั่วไปเหล็กมอกมาขายอยู่บ้านผมขายไม่ได้นะครับนะครับ ต้องไปซื้ออยู่ในตัวอำเภอหรือตัวจังหวัดนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับผม คือ อย่างที่ผมว่านะผมก็สายโยธาผมก็แต่ก่อนผมก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพนะครับ ออกมาแรกๆเอ๊ะเหล็กอย่างนี้ พอทำไปทำมาแล้ว เราจะเอาแต่ตรงๆ เราไม่ได้ทำเลยนะครับ งาน คือบางครั้งมันก็ต้องโอนอ่อนไปตามอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าเรื่องแข็งแรงเราก็ดูเรื่องคำนึงถึงความแข็งแรงเราก็ถักอะไรมันเยอะ เพราะบ้านที่เขาทำกันอยู่เนี่ย ก็มีแต่ขนาดนี้มันก็อยู่ได้แต่ว่า ถ้าเกิดเราเป็นวิศวกรที่จบมาใหม่ๆ ผมเชื่อได้เลยว่าโอ้ทำโอ้ทำเข้าไปได้ยังไงนะใช่ไหมครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผม คือเหล็กที่ใช้ส่วนใหญ่เลยทำโครงหลังคาเหล็กนะครับผม พวกหลังคาเมทัลชีตอะไรพวกนี้หลังคา แม้กระทั่งหลังคาทรงปัญญาที่เป็นหลังคาพวกซีแพคโมเนียนะผมเหล็กก็ไม่ถึง สองจุดสาม มิลนะครับบางหลังนะครับผม แต่ก็ใช้วิธีประกบแต่อันนี้ ขึ้นอยู่กับเจ้าของงานแล้วก็คนเขียนแบบด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาตามหลักเป๊ะๆเลยเนี่ยมันยากนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ย ที่ท่านแซวผมก็เรื่องต่อหัวเสานะผมต่อเสาไม้นะผมคือบ้านที่ผมอยู่แถวต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้ งานรีโนเวทบ้านบางหลังนะครับ คือเราต้องพลิกแพลงสถานการณ์เอาว่าการต่อหัวเสาต่อยังไง คือการต่อก็ต่อบนบ่าแล้วว่าทำยังไงให้เป็นโครงเหล็ก ผมก็ใช้วิธีร้อยน็อตแล้วก็เชื่อมหัวเชื่อมท้ายนะครับผมเชื่อมหัวเชื่อมท้ายสองข้าง แล้วก็ใช้วิธีล็อกซ้ายล็อกขวาคือให้อยู่นะผมแข็งแรงแน่นอนนะครับลมพัดไม่ปลิวตอนนี้มาอยู่มา สองสามปีแล้วก็ไม่ปลิว แต่ว่า ยังไงเราก็ต้องดูดีๆด้วยนะคนที่เป็นช่างคือต้องเป็น ไปตามความแข็งแรงด้วยแต่ว่าให้ถูกหลักตามหลักวิศวกรรมซะทั้งหมดเนี่ย คืองานทุกอย่างมันเป็นไปได้ยากนะครับผมวันนี้เลยผมขออธิบายนิดนึงนะครับคือถ้าท่านได้มาสัมผัสงานที่อยู่ต่างจังหวัดนะผม ท่านจะได้รู้ว่าเออมันเป็นไปนั้นใช่หรือเปล่านะครับผมนะครับวันนี้แล้วเรื่องนี้มาพูดให้ฟังนะครับเพื่อเป็นประโยชน์เล็กน้อยสำหรับท่านวิศวกรมือใหม่นะครับผมนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ